สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUNI นะฮะก็จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้แนะนำตัวไปนะฮะวันนี้เราก็จะมาบอกรายละเอียดต่างๆนะฮะว่าผมเข้ามาร่วม Free Fire Creator ได้ยังไงนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำเพจให้นะครับนั่นก็คือเพจ Free Fire Creator Thailand นะฮะเป็นเพจที่รวบรวมความสนุกนะเป็นมีมต่างๆนะครับผมแล้วก็เขาอาจจะเปิดรับ Creator หน้าใหม่นะครับแล้วไปดูกันเลยนะครับ
และนี่ก็คือเพจ Free Fire Creator Thailand นะครับที่รวบรวมความสนุกไว้นะฮะเป็นข่าวสารต่างๆนะครับจากทาง Free Fire นะฮะก็ลองมาเลื่อนดูได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ถูกใจนะฮะก็มากดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้นะแล้วเราไปดูรายละเอียดต่อไปจากช่องผมกันเลยนะฮะ
อ่าและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาใหม่นะฮะผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจากช่องเก่าชื่อนุโลหะเป็นช่อง NUNI นะฮะผม และผลงานที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะฮะไม่ใช่การทำคลิปนะครับผม
แต่เป็นการ stream นะครับแจกบัตรให้คนดูให้คนดูเข้ามาร่วมสนุกกับช่องผมนะฮะได้มาพูดคุยได้มาเฮฮากันนะฮะแล้วก็ได้ตอบโต้กันแบบ real time ด้วยนะครับไม่ต้องมานั่งตอบคอมเมนต์นะครับผม
อ่ะและถามความรู้สึกของผมนะครับที่มีต่อเกม Free Fire นะฮะมันก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับอ่ะเราก็มาพูดถึงด้านดีกันก่อนนะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายนะดูง่ายนะฮะสำหรับหนูๆน้องๆนี่ก็น่าจะเล่นกันเยอะอยู่นะครับและภาพก็สวยนะครับมันเป็นเกมที่เหมาะสำหรับเด็กๆจริงๆนะฮะแต่ผมก็เล่นนะคนโตก็เล่นเหมือนกันนะครับและความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับต่อเกม Free Fire นะครับผมนั่นก็คือโปรเยอะไปหน่อยนะฮะอยากจะเป็นกระบอกเสียงนะครับเพื่อให้ จี เอ็ม ได้พัฒนานะครับระบบของเกมนะฮะและถ้าโปรน้อยลงหรือไม่มีโปรนะครับมันก็จะน่าเล่นกว่านี้นะฮะจะทำให้สังคมเกมดีขึ้นมากเลยนะครับ
สำหรับแรงบันดาลใจครั้งนี้นะครับผมก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะก็มีน้องคนหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องภูนะฮะอยู่ตั้งแต่ช่องผมนี่ยังน้อยๆนะตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่นะครับผม ส่งลิงก์มาให้ดูนะฮะว่าทาง Free Fire นะครับเขาเปิดรับ Creator นะฮะผมก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นผมก็อยู่ว่างๆนะฮะอยากหาอะไรทำพอดีนะครับตอนแรกผมก็กลัวว่าทาง จี เอ็ม นะฮะเขาจะหลอกเราหรือเปล่านะจะหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเราหรือเปล่านะครับผมก็ลองสมัครไปนะฮะปรากฏว่าได้เฉยเลยครับผมได้เป็น Creator นะฮะและคลิปที่ผมทำส่วนใหญ่นะฮะก็เป็นคลิปรีวิวนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นกับคนดูสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งนะครับบอกไว้เลยนะและอีกอย่างครับโทรศัพท์มันก็กากด้วยนะฮะและตอนนี้นะครับผมก็มีโทรศัพท์มาใหม่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะ stream ให้บ่อยขึ้นนะครับผมและวันนี้นะครับทางช่องเราก็มีกิจกรรมสร้างห้องแจกบัตร Garena นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะก็ติดตามเย็นนี้นะครับผมเพราะว่าแจกแน่ครับผม และก็ไปดูไฮไลท์ของสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะที่ผมสร้างห้องแจกบัตรนะครับว่าจะสนุกหรือมันแค่ไหนนะฮะไปดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงให้เวลาเข้าห้องประมาณสักห้านาทีนะโอเค ที่หนึ่ง หนึ่งคิวนะฮะ ได้บัตรไปครองนะ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าทาง ยู ไอ ดี นะครับ โห กดตอนไหนพี่ เนี่ยครับ กดแล้วครับผม ตอนนี้มี สิบเก้า คนนะ จัดไป เพิ่มเพื่อนเบอร์ สิบเอ็ด หน่อยครับ อ้าว ไม่ทันแล้วครับผม กดมาแล้วนะฮะ ลงมาแล้วครับ เบอร์หนึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ เบอร์หนึ่งยังอยู่ในเครื่องบินอยู่นะครับผม สิบเก้า คนนะครับ สำหรับเกมนี้ สวัสดี พิซซ่าทีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ใครยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดแชร์ก็ฝากกดด้วยนะฮะ ตอนนี้มีคนได้ปืนแล้วหรือเปล่าครับผม เป็น เอ็ม พี ห้า นะฮะ สำหรับเบอร์ สิบสอง นะครับ เกมแรกฮะ ใครจะเป็นคนได้ที่หนึ่งครับผม พี่ตาหน้าเล่นไหมครับ ผมเข้าไม่ทัน ตาหน้าเล่นครับผม สิบเอ็ด เบอร์ สิบเอ็ด จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนไหนเอ่ย ไม่มีนะครับผม เบอร์ สิบเอ็ด แฟนตูนเหรอ ใช่ไหม ชื่อ ชื่อแฟนตูนใช่ไหมครับ เบอร์แปดฮะ ได้มาเป็น ยู เอ็ม พี ฮะ เอ้ย เอ็ม พี สี่สิบ นะฮะ ใครอยากเล่นรอตาหน้านะครับ ตาหน้ามีอีกหนึ่งนะครับผม อีก เหลืออีกสองห้องนะ สร้างให้อีกสองห้องนะครับผม ใครอยากเล่นก็กดติดตามด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ เอาละเรียบร้อยครับผม เบอร์ห้าโดนเก็บไปแล้วครับ จากใครเอ่ย ขออนุญาตไม่ได้เปิดเพลงนะครับวันนี้ เพราะว่าเปิดเพลงแล้วมันจะโดนลิขสิทธิ์นะ โอเคนะฮะ เข้าใจตรงกันนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ หรือจะโดเนทนะครับ ขึ้นหน้าจอนะ ผ่าน True Wallet ได้เลยนะครับผม สิบหก คนครับผม ตอนนี้ นาโนนี่เก็บไปสองครับ แสดงว่ามีคนลงหอนาฬิกาเยอะนะฮะ <coughs> อยากมีบัตรสร้างห้องทำไงครับ มาอยู่แคนพี่ แคนพี่ได้ทุกอาทิตย์นะครับผม คือเหลือสิบหกคนครับ โดนเก็บไปสองฮะ จากเกมนี้ สวัสดีครับ สวัสดี ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ดิ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอฟ เอฟ นะครับผม ยินดีต้อนรับนะฮะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะ คนละหนึ่งติดตามนะ ได้กระเป๋าสามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเบอร์สี่นะ อยากจะเปิดเพลงนะ แต่แบบมันชอบติดลิขสิทธิ์อะแล้วมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ครับผม ค่ากี่คิว ถึงได้บัตรครับ คิวเดียวก็ได้บัตรแล้วครับ เอาง่ายๆครับผม เล่นแบบง่ายๆ จะได้แจกไวๆนะ เออ เพราะว่าผมมาแจกจริง ดูคลิปผมหรือยัง หน้าโหดอย่างเงี้ย แต่แจกจริงนะครับ กดแล้วครับ ขอบคุณครับผม โอ้โห ตอนนี้นี่ หอดูดาวนี่ของแบบฟูลมากๆครับผม ตอนนี้ยังไม่มีใครที่แบบฉายแววนะ สเต็ปเทพ เอ็ม แปด ฮะ แล้วมีคนเข้ามาใกล้เบอร์ที่เก้านะครับผม เหมือนจะได้ยินเสียงนะ มีคนมาแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับผมมาทันเวลาพอดีนะมีคนฆ่ากันตายครับ นี่ จะสร้างอีกไหม สร้างครับผม แต่ประเด็นคือกระเป๋าตังค์หายไปไหน What the fuck โกโก้หัวแคนฮะ สร้างนะครับผมใครที่ถามว่าจะสร้างอีกไหมยังสร้างอีกสองเกมนะครับผมและหัวแคนเหมือนจะเห็นคนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าครับผม ต้องซีดหมอกกันเลยทีเดียวครับ แต่เหมือนว่าหัวแคนจะหูฟังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ สำหรับเบอร์สี่สิบเจ็ดนะฮะ จะมีการยิงเฉยโอ้โหจังหวะนี้พลิกออกมาแล้วยิง โอ้โหจังหวะนี้ตั้งไอวอลได้ทันครับผมใส่ลูกซองแฝดมา เรียบร้อยครับผมเจอลูกซองเก็บไปฮะสำหรับเบอร์สี่สิบเจ็ดนะฮะ เจอเบอร์สี่สิบแปดเก็บไปนะครับผมเหลือสิบคนครับผมเมื่อกี้ไปจ่ายค่าน้ำมานะ ก็ไม่ได้อยู่ภาคนะครับผมก็ขอโทษด้วยฮะ เฮ้ยคนนี้นี่ของจริงปะเนี่ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่หรือเปล่าครับผมเก็บไปห้าคิวแล้วนะฮะ หรือว่าใคร สงสัยเบอร์ไหนก็ลองบอกได้นะครับเพราะว่า จะได้ดูให้นะครับว่าเขาโปรหรือเปล่านะแต่เขาไม่น่าโปรครับผม เพราะว่าเขาน่าจะแรงสูงอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ได้หาว่าโปรนะ หนูตายไม่เป็นไรครับตาหน้าเข้ามาใหม่ได้ครับผม สำหรับเบอร์สี่สิบห้าครับผมก็กระโดดลงมาทำให้เสียเลือดเล่นครับ วงอัปเดตไปที่พีคนะครับผมตอนนี้ สวัสดีคนดูทั้งสิบหกคนด้วยนะฮะก็ไม่ได้เปิดเพลงนะครับช่องนี้นะเพราะว่า ถ้าเปิดแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์นะฮะ บอกตรงๆเลยอืม ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะฮะโดเนทได้ที่เบอร์ wallet ข้างๆเลยนะครับขึ้นหน้าจอนะฮะหาค่าขนมนะปิดหลอดสักทีเหอะ จะได้แบบมีคนมาปิดหลอดนะ ตาหน้าสไนนะตาหน้าธรรมดาครับผมแต่เป็นด่าน มันด่านอะไรมันเลือกด่านได้ไหม เป็นด่านทะเลทรายอะถ้าทะเลทรายมีก็จะสร้างนะหรือว่า เดินชำระบ้า ต้องดูก่อนนะฮะ โอเคป่ะ แต่เอาปืนธรรมดานะครับผมและจังหวะนี้ เห็นแล้วฮะอยู่ตรงหินครับเบอร์สิบเอ็ด จับคามาแล้วขึ้นสโคปนะฮะ เขาคิดอะไรอยู่ครับเล่นคากับลูกซองควงนะฮะ โอ้โหแล้วอยู่กันสองคนเลยครับตรงนี้ ควักสโคปมาแล้วใจใส่ไปฮะ อือหือไม่ทันนะฮะ หลังป้ายหลังป้ายจะเป็นของใครเนี่ยเรียบร้อยครับผมเจอเก็บไปแล้วครับ ต้องนั่งยองๆหรือเปล่าฮะที่เมื่อกี้ มีคนเข้ามาหลังป้ายโดนไปอีกหกสิบ damage ฮะ แต่สับว่าวไว้หนึ่งทีครับสำหรับปืนคา เก้าสิบแปด เค นะฮะ ผมเล่นไม่ผมไม่เล่นเหรอ โอ้โหหกสิบ damage ครับไอวอลเลื่อนได้ฮะ What the fuck ยิงไปให้โดน สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับทั้งสิบแปดคนนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพราะว่าผมมาแจกทุกสัปดาห์นะฮะ ยิงไปครับ ยังไม่ตายนะไอวอลเขียวครับผม ยังไง ล็อกขาดจริงๆนะฮะสำหรับขากระบอกนี้ ยิงไหมนอกๆไหมต่างคนต่างเล็งต่างคนต่างเล็งวะเอาเอาไม่ยิงนะฮะ โอ้โหตัดสินใจช้าไปหน่อยนะครับผม สำหรับเบอร์สิบห้านี่จัดไปหกคิวฮะ แต่เล่นนอกหมอกนะครับผม เอ ที เค ฟุกครับเบอร์สี่สิบห้าฮะ กับไอวอลเขียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะฮะ พี่แจกวันไหนบ้างคะ อ่าเอางี้ผมกำหนดวันไม่ได้ แต่ว่าในคลิปทุกคลิปอะที่ผมลงอะถ้าครบหนึ่งร้อยวิวอะผมก็จะแจกหนึ่งใบ แล้วก็ทุก stream ที่ว่าเป็นปก stream แจกบัตรผมก็จะมาแจกให้ กดติดตามกดกระดิ่งไว้แค่นั้นแหละ เข้าใจปะเข้าใจปันนอนนอน เพราะว่าจะได้กระตุ้นยอดวิวคลิปด้วยนะฮะหนึ่งร้อยวิวแจกหนึ่งใบ และจังหวะนี้ นาโนครับ ใส่ไปฮะโอ้ย เยเค แต่โดน last shot ไปได้นะฮะ แล้วได้ยินเสียงข้างบนหรือเปล่าครับผม นาโนได้ยินเสียงข้างบนไหมฮะ นาโนฮะควักแกนเนตปามาครับจังหวะนี้แฟนตูต้อง วิ่งหลบครับเบอร์สิบเอ็ดฮะ และกลับมาอยู่ที่เดิมครับก็ปาอีกหนึ่งทีฮะสองทีจังหวะนี้ใส่ลูกซองสวนมา แฟนตูนเดินมายัดและเรียบร้อยครับผมเก็บไปฮะ พี่ไปดูคนอื่นบ้างดิ ดูคนไหนบ้างครับ บอกบอกได้นะ ให้แนะนำไปดูคนไหนอะไรยังไงนะฮะ เพราะว่าผมก็ดูไม่ทั่วนะมันไม่ใช่มุมมองแบบ จี เอ็ม อะไรอย่างงี้นะ ถ้าเป็นมุมมุมมอง จี เอ็ม เห็นแบบกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะแจ๋วมาก ห้าคนสุดท้ายครับ ทุกคนนี่มีคิวติดไม้ติดมือกันหมดแล้วนะฮะยกเว้นเบอร์สิบของเรานะครับผมจะเป็นคนที่ว่า ไม่ต้องพยายามอะไรแต่ได้บัตรหรือเปล่านะฮะสายฟรีอ่ะ ใช่ไหม เบอร์เจ็ด นี่ฮะเบอร์เจ็ดสามคิวครับผม พี่แจกเท่าไหร่อ่ะบัตรมันยี่สิบบาทนะครับผมเพราะว่า ช่องผมมายังไม่ดังเท่าไหร่นะเออ ต้นทุนน้อยก็ต้องแจกน้อยครับตามต้นทุนช่องนะฮะเพราะว่า ถ้าคนติดตามเยอะคนดูเยอะก็จะแจกเยอะครับในวันข้างหน้าๆนะ ตามนั้น เข้าใจตรงกันนะ กลับมาที่เบอร์สิบครับเหมือนจะมีคนเข้ามาประชิดใกล้แล้วนะฮะ เบอร์สองครับ อยู่ขอบวงฮะและเป็นคนที่ได้เปรียบนะฮะเพราะว่าอยู่ข้างล่างนะ นอกนั้นอยู่ข้างบนกันหมดเลยนะครับ เอาง่ายๆคือว่าแจกน้อยแต่แจกนะ <coughs> เกมกำลังตึงเลยฮะตอนนี้ โอ้โหขับรถมาอย่างนี้แล้วติดอีกเรียบร้อยไหมฮะตายหมอกหรือเปล่าครับสำหรับเบอร์สิบของเราฮะ ปั๊มยาสู้หมอกยังไง และเขาเลือกที่จะวิ่งเข้าวงหรือเปล่าฮะ ยังงงอยู่ว่าออกประตูบ้านยังไงนะฮะแล้วก็ปั๊มเอ่อ ที่ซีดนะที่ซีด เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมฮะ เออเรียบร้อยตายวง น่าสงสารเขาจริงๆนะฮะ พี่เอาแมปคนเดือดดิ คนเดือดมันสร้างได้หรือเปล่าไม่รู้นะ จะได้หาคนเจอง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่ามันสร้างได้หรือเปล่า ยิงหลังไอวอลยิงมาฮะสำหรับเบอร์สิบเอ็ดนี้โดนแจมมานะครับผม สามเศร้าครับจังหวะนี้ตั้งไอวอลสีเขียวครับผมและเรียบร้อยครับผม เอส ที ฟุกครับเบอร์สี่สิบห้าเก็บไปฮะ สามคนครับ แล้วอยู่ไกลกันด้วยฮะเลื่อนยากด้วย อยากดูผมอยากดูผม อยากดูผมผมอะไรเอ่ย โอ้โห เอส วี ดี ครับ โหมีการโดนยิงนะฮะ เอส เอ็กซ์ Hard ครับผมเบอร์เจ็ดฮะ ตั้งไอวอลสีเขียวอีกแล้วครับผม ไอหนุ่มไอวอลเขียวนะฮะแต่ก็ยังอยู่ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ และปั๊มเลือดขึ้นมาจะวิ่งเข้าหลังต้นไม้หรือเปล่าครับผม พี่แจกจริงไหมครับแจกจริงครับผมบอกเลยว่าแจกจริง และไอวอลนี้แตกยากมากครับบอกเลย หลายคนอาจจะหาว่าผมโม้ผมเกรียนแต่ว่าผมแจกจริงนะใครที่ว่าเคยเล่นกับผมมา เขาจะรู้นะฮะ แต่ก่อนที่จะมา ร่วมกิจกรรมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมและเรียบร้อยครับ เหลือสองคนสุดท้ายฮะโดนวงบีบไหมจังหวะนี้เรียบร้อยวงเอาไปกินฮะ โอ้โหหมุนจุก กระโดดยิงทำอะไรอีก โอ้โหกระโดดอีก เรียบร้อยครับเรียบร้อยไหมท่านปั๊บจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เบอร์สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าโดน เอาไงเอาไงเอาไงใครอยู่ใครไปเอาไงโอ้โหเรียบร้อยเบอร์สี่สิบห้าโดนยิงครับผม
แปดสองหนึ่งแปดสามหนึ่ง หก แปดหนึ่งโอเค